สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่อาจารย์อาวุโสชมรมบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้อง 105 อาคารมหาจุฬาลงกรณ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานน้ำสงกรานต์แก่อาจารย์อาวุโสชมรมบาลีสันสกฤตในงานสงกรานต์ชมรมบาลีสันสกฤตคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงทอดผ้าบังสุกุลและทรงถวายเครื่องสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกเพื่ออุทิศแด่ปูชนียาจารย์ผู้ล่วงลับพร้อมพระราชทานน้ำสงกรานต์และของที่ระลึกแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฐานิช ชาครัตพงศ์และแม่ชีวิมุตติยารองศาสตราจารย์ดร.สุภาพันธ์ ณ บางช้างอาจารย์อาวุโสชมรมบาลีสันสกฤต ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้อาจารย์อาวุโสผู้บริหารถวายน้ำสงกรานต์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์และพระราชทานอุปการะแก่ชมรมบาลีสันสกฤต สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาโทจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิชาบาลีสันสกฤตเมื่อปี 2523 ในขณะที่ทรงศึกษาอยู่นั้นมีพระราชดำริให้จัดพิธีรดน้ำสงกรานต์แก่พระอาจารย์อาวุโสที่ถวายพระอักษรในวิชาดังกล่าวเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาแก่คณาจารย์สืบสานประเพณีอันดีงามของไทยเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2559 ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย วันนี้เวลา 18 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยเขตวังทองหลางทรงร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2559 โอกาสนี้ทรงสรงน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูตทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยเมื่อพระสงฆ์สวดพระพุทธมงคลคาถาแล้วจึงเริ่มพิธีบายศรีสู่พระขวัญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นนายทองลูนศรีสุฤทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในฐานะผู้แทนชาวลาวได้กราบบังคมทูลถวายพระพร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงต่างๆภายในงานสบายดีปีใหม่พ.ศ. 2559 โดยคณะศิลปากรแห่งชาติลาวและกองกายศิลป์แห่งชาติลาวซึ่งจัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามตามแบบของชาวลาวอาทิการขับร้องเดี่ยวชายและหญิงเพลงหลวงพระบางที่ฝังใจเพลงเวียงจันทร์เมืองงามเพลงบ้านนาผาสุกฟ้อนสาวม้งม่วนซื่นและฟ้อนบุญเกระซึ่งเป็นการแสดงของชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรวมทั้งการแสดงมายากล สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดงานนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบ้านพี่เมืองน้องให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นปีนี้นับเป็นปีที่ 66 ของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยลาวรวมทั้งยังเป็นการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามร่วมกันด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์สำคัญทางประวัติศาสตร์และทะเลสาบอิซิกูเมืองโชพลอาตาสาธารณรัฐเคอร์กิสก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2559 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงบิชเคก ซึ่งช้ากว่าที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงบิชเคก ไปจังหวัดอิซิกู เมืองโชพลอาตา จังหวัดอิซิกูตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐเคอร์กิส มีเทือกเขาคุนไกอาลาทูและเตอร์สกีอาลาทูล้อมรอบ บริเวณนี้ถือเป็นอัญมณีแห่งเทือกเขาเทียนชาน เนื่องจากเป็นที่ตั้งของทะเลสาบขนาดใหญ่ที่สวยงาม จังหวัดอิซิกูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชาวเคอร์กิสและนักท่องเที่ยวต่างชาตินิยม เนื่องจากมีอากาศที่ดีต่อสุขภาพ เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิอากาศแบบเทือกเขา และภูมิอากาศแบบภาคพื้นสมุทร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงจังหวัดอิซิกูในตอนบ่ายแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ปราเชวาสกี เมืองคาราโค เมืองหลวงของจังหวัดอิซิกู พิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2499 เป็นอนุสรณ์แด่นิโคไล มิคาอิโลวิก ปราเชวาสกี นักวิทยาศาสตร์ผู้เป็นนักสำรวจชาวรัสเซีย ปราเชวาสกีเดินทางสำรวจดินแดนรัสเซีย และเอเชียที่ยังไม่มีผู้ไปสำรวจ ได้ทำรายงานอย่างละเอียดทั้งด้านภูมิศาสตร์ พันไม้ และสัตว์ป่าพื้นเมือง ปราเชวาสกีได้เริ่มต้นเดินทางสำรวจในปีพุทธศักราช 2410 ถึง 2414 จำนวน 4 ครั้ง ไปยังรัสเซีย มองโกเลีย จีน และทิเบต รวมระยะทางกว่า 40,000 กิโลเมตร ใช้อูฐเป็นพาหนะ เมื่อไปถึงทิเบตพยายามเข้าพบดาไลลามะที่พระราชวังโปตาลาหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ การเดินทางสำรวจทำให้ได้พบพืชพันธุ์ พันธุ์สัตว์ แมลงพันธุ์ใหม่ๆมากมาย ปราชวาสกีได้วาดภาพเพราะสมัยนั้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูป ทั้งสิ่งมีชีวิต คน สัตว์ พืช ไปจนถึงสถานที่ต่างๆ รวมทั้งเรื่องราวทางวัฒนธรรม การเกิด ตาย การกินอยู่ พาหนะการเดินทางไว้อย่างละเอียด หลังจากการเดินทางครั้งที่2 ปราชวาสกีเริ่มเขียนหนังสือฉบับแรก และมีผลงานออกมาอีกจำนวนมาก จนได้รับรางวัลมากมายจากนานาประเทศ ภายหลังการเดินทาง ปราชวาสกีจะจัดทำนิทรรศการรวบรวมสิ่งของต่างๆ ที่ค้นพบระหว่างการเดินทาง มาจัดแสดงให้ผู้สนใจได้ชม ปราชวาสกีเสียชีวิตเมื่ออายุ 49 ปีที่เมืองคาราโคแห่งนี้ เนื่องจากดื่มน้ำไม่สะอาด จึงติดเชื้อกลับมาถึงแก่กรรมและฝังที่เมืองนี้ หลังจากปราชวาสกีถึงแก่กรรมครึ่งปี ทางการได้เปลี่ยนชื่อเมืองคาราโคเป็นปราชวาสกี เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี นอกจากนี้ได้สร้างอนุสาวรีย์ที่บริเวณสุสานเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2437 อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างด้วยหินแกรนิต 21 ชิ้น มีความหมายว่าปราชวาสกีได้ใช้เวลา 21 ปี อุทิศตนให้การสำรวจโลก อนุสาวรีย์นี้ประดับด้วยรูปหล่อนกอินทรีเป็นสัตว์ที่เขาค้นพบระหว่างการเดินทาง รูปหล่อกระดาษแผนที่เอเชียกลางที่ได้เดินทางสำรวจ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปตุนกันมัสยิด ชาวตุนกันคือชนชาติผสมระหว่างอาหรับและจีน ประเพณีเป็นแบบจีน แต่ศาสนาเป็นมุสลิมแบบอาหรับ มัสยิดแห่งนี้ชุมชนชาวตุนกันซึ่งอพยพมาจากจีนสร้าง มายูตานอิบราฮิมอาจิเป็นผู้เริ่มก่อสร้างมัสยิดดานแกน เชิญโจวูสถาปนิกชาวจีน และช่างแกะสลักเชี่ยวชาญสถาปัตยกรรมจีนโบราณจำนวน 20 คน ออกแบบและการก่อสร้างมัสยิด เริ่มก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2447 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2450 ความพิเศษของมัสยิดตุนกันคือใช้ไม้สร้าง และใช้วิธีเข้าไม้แบบจีนทั้งหมด มีเสา 42 ต้น เป็นมัสยิดเพียงไม่กี่แห่งที่รอดพ้นจากการถูกสหภาพโซเวียตทำลาย เชื่อกันว่ามัสยิดแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นหางมังกร ส่วนหัวมังกรอยู่ที่ประเทศจีน และส่วนกลางของมังกรอยู่ที่ประเทศคาซัคสถาน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปโบสถ์ตรีเอกานุภาพ โบสถ์ในนิกายกรีกออร์โธดอกซ์ เดิมเป็นโบสถ์หิน ต่อมาแผ่นดินไหวพังทลายลงมา จึงสร้างโบสถ์ใหม่เป็นไม้ ในช่วงที่เมืองคาราโคเคยเป็นเมืองหน้าด่านทางทหารของจักรวรรดิรัสเซีย โบสถ์แห่งนี้ใช้เป็นศูนย์กลางสำหรับการศึกษาของประชาชน เป็นทั้งโรงเรียน โรงพละสำหรับสตรี สถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ศูนย์กีฬา โรงภาพยนตร์ และโรงละคร เมื่อสาธารณรัฐเคอร์กิชเป็นเอกราช ได้กลับมาเป็นโบสถ์อีกครั้ง พุทธศักราช 2432 แผ่นดินไหว โบสถ์ชำรุด ซ่อมบูรณะอยู่ถึง 6 ปี เสร็จพุทธศักราช 2538 ปี 2558 ที่ผ่านมามีการเฉลิมฉลอง 120 ปี มีบาทหลวงและคริสตศาสนิกชนเข้าร่วมงานกว่า 10,000 คน ภายในโบสถ์มีรูปพระแม่มาริอาที่ประชาชนเคารพนับถือว่าศักดิ์สิทธิ์ ส่วนใหญ่มักเดินทางมาขอพรเพื่อให้มีบุตร ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านพักนายอัชคัตอาคิบาเยฟ ผู้ว่าราชการจังหวัดอิซิกู ผู้ว่าราชการจังหวัดอิซิกูถวายพระกรยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเคอร์กิสอย่างเป็นทางการ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเคอร์กิสในวันนี้ทำให้ทราบว่าการเดินทางสำรวจสถานที่ต่างๆมีความสำคัญทำให้ได้พบสิ่งใหม่ๆทั้งด้านพืชพันธุ์พันธุ์สัตว์แมลงพันธุ์ใหม่ๆมากมาย นอกจากนี้ยังมีการพยายามฟื้นฟูทางศาสนาคริสต์และมุสลิมที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างไม่เบียดเบียนทางความคิด ควรที่ประเทศไทยจะนำมาเป็นตัวอย่าง ถือเรื่องศาสนาเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เบียดเบียนกัน หรือใช้ศาสนาเป็นเรื่องความขัดแย้ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐลิทัวเนียอย่างเป็นทางการตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียและเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐลัตเวียและสาธารณรัฐฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2559 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐลิทัวเนียสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับนางสาวดาเลียกรีบาวสเคตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งจะถวายพระกรยาหารกลางวันณทำเนียบประธานาธิบดีจากนั้นจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆอาทิศูนย์สื่อสารและสารสนเทศด้านวิชาการสาธารณะแห่งชาติของมหาวิทยาลัยวิลนีอุสมหาวิทยาลัยวิลนีอุสวิทยาเขตเก่าและเขตเมืองเก่าวิลนีอุส ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐลัตเวียสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมอาทิพิพิธภัณฑ์พระราชวังลุนดาเลพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ริกาและการเดินเรือโบสถ์เซนต์ปีเตอร์และวิหารริกา ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรปราสาทของตียีพิพิธภัณฑ์ศิลปะและโบราณคดีของเมืองซองลิสและแกลเลอรี่พฤกษศาสตร์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแห่งชาติกรุงปารีส สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 960 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2559 เวลา 1:10 น.หรือคืนวันพุธที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2559 และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 931 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2559 เวลา 5:55 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 13 เมษายน 2559 ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ตลอดทั้งวันที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วพร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อแสดงความจงรักภักดีอาทิครอบครัวสารจันทร์จังหวัดอุบลราชธานีครอบครัววงจุฑาสนากรจังหวัดนครราชสีมาคณะฟาร์มเห็ดยายฉิมแห่งทุ่งบางเขนตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกและคณะชมรมลาวข้างอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้ในวันที่ 15 เมษายนสำนักพระราชวังงดลงนามถวายพระพรเนื่องจากจะมีพระราชพิธีสงกรานต์ในพระบรมมหาราชวัง ช่วงนี้เชิญชมสารคดีพลิกประวัติศาสตร์เปิดตำนานพระบรมสารีริกธาตุณบรมบรรพตภูเขาทองวัดสระเกศครับ
เมื่อพุทธศักราช 2441 นายวิลเลียม แคลกตัน เพปเป วิศวกรชาวอังกฤษได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในพระอบศิลาภายใต้สถูปเจดีย์โบราณที่ตำบลปิปราวะใกล้เมืองกบิลพัสประเทศอินเดีย ได้พบหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์พุทธศาสนา คือจารึกอักษรพราหมีที่พระอบศิลาระบุว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าของตระกูลสักยวงศ์ นับเป็นหลักฐานอันเป็นรูปธรรมที่ยืนยันความมีอยู่จริงของพระบรมสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสถานที่สำคัญ ในคัมภีร์พุทธศาสนายังได้กล่าวถึงพระเจ้าอโศกมหาราชทรงให้สร้างพระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน 84,000 องค์ประดิษฐานไว้ทั้งในและนอกพระราชอาณาจักรเป็นหนทางหนึ่งที่พระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุไปสู่นานาประเทศตั้งแต่นั้นมา ก่อนหน้านั้นการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุที่เมืองกบิลพัสนั้น นักโบราณคดีได้ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2434 ที่โบราณสถานนาคารชุนกรดาเมืองมัทรัส ประเทศอินเดีย สำหรับการขุดพบพระบรมสารีริกธาตุครั้งที่สองใกล้เมืองกบิลพัสครั้งนั้น ถือเป็นความปิติสูงสุดแก่พุทธศาสนิกชนชาวไทย เมื่อรัฐบาลอินเดียได้น้อมเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุแห่งสักยวงศ์แด่พระเจ้าแผ่นดินกรุงสยาม และได้อัญเชิญมาประดิษฐานณบรมบรรพตหรือพระเจดีย์ภูเขาทอง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ